เออ
อือ
ต้องใช้อยู่แล้วเอ็มแป๊บนึงนะ
อือ อือ อุ้ย ขออภัยได้เลยสบาย นั่นไงมัน เฮ้ย เดือด โอ้โห นี่ครับผลเกาะ ไม่ครับ อ่าตอนนี้ถึงแรมลงเรือแล้วนะครับนี่เตรียมของเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนี่ครับพี่หนิง
สวัสดีครับผม
คนตกปลานี่เดี๋ยวเราวันนี้จะไปล่าชะโดกันนะครับ นะเดี๋ยวเอาเรือลง ที่เดิมที่เคยมา นี่เลยน้ำแห้งลงไปหน่อยแต่ก็น่าจะลงง่ายเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ใช่ไหม ได้เสียงมันไหม
ได้ยินเสียงอยู่
อุ้ยเชี่ยตกใจ อุ้ย มันย้อนกลับมา
เออ
ล่อหาง
โคตรไวอ่ะ
เออ <laughs> กัดแล้ว
ไซส์โลกว่าสองโลนะ
ใช่ โอ้โห เอาหางไปกินเลยครับ
ตีย้ำอยู่ตั้งนานน่ะ
เออ ตกใจ <laughs> โอ้โห
เออ มีเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยทีหลังก็ได้นะ
ได้อย่างนั้นได้ได้หมด โอ้โห
ไม่ของฉันด้วย
เหมือนปลาช่อนเหรอพี่
อืม
เออ
อุ้ยหลุดหลุดหลุด
เกต
พี่วัดไม่ถนัดมันไหลย้อนเข้ามาพอดี
เอาหางผมไปอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
ช็อตนี้ดุเว้ย
โอ้ยขัดสองทีเลยอ่ะ
ช็อตนี้ดุช็อตนี้ดุ เอ็ม ฮัลโหล เพิ่งจะได้ออกมาตกกันเนี่ยน้ำมันเพิ่งนิ่งยังไม่ตก เออยัง
หุยหุย เหมือนกระสูบว่ะ
เออ
อู้
เฮ้ยใครอยู่แล้วเอฟแป๊บนึงนะ
อู้ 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 ไล่กัดลูกปลา ไล่กัดลูกปลา
ปลาก็เรียบร้อย
ไล่กัดลูกปลา
ปลาก็เรียบร้อย
เออชะโดเว้ย อืม
แป๊บนะ
สองกว่าได้
ตัวนั้นแหละที่ห้าวๆอ่ะ
เอ็กเบสใช่ครับใช่ครับ
เรียบร้อ
เรียบร้อยอะไรร่วง
ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาปลาก่อน
เรียบร้อยขอบคุณครับ
สุดยอดเลยว่ะ
เอ้ยปลดล็อก มันมาตอนเย็น <laughs> เอ้
บอกแล้ว บัตเบดมันมีแฮ ง
ยได้วัดเบสครับ
บัตเบดของอะไรนะ
เต็มคำ
เต็มคำ
X เบส อ่าตอนนี้ X เบส บายเต็มคำโอ้โหแรงแรง
กิปเปอร์พี่ก็ได้
นะ อะไรนี่เลย อ่ะ
สายสวยโลกว่าๆเลยอ่ะ
โลกว่าได้อ่ะ
อืม
สวยงาม
มันไล่กัดลูกปลาหลายตับอ่ะ
อ่า
ยังไงก็ต้องโดนตัวเนี้ยดุนัก
ตีตีฝั่งขวาไปแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยมันยังมันไล่กัดลูกปลาฝั่งซ้าย
อืม
ตีใส่ไม้เดียวเรียบเรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนเธออ่ะ
สุดยอดบัตเบดครับ
อ่ะคนละแต้มละ
สุดยอด ไอ
สุดยอด้เราเช็คอินได้
จัดไป เอ็กเบดครับ อ่ะสวยงาม ปล่อยครับ ไป อื
สวยงาม
ม อุ้ย
อุ้ย
ยังกัดไม่โดน นู่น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 
มีอาการแล้วไง
เออ นูนตามมาแล้วมั้ง
เกือบได้ผลงานจาก
ตกใจเลยไม่ได้มอง ฮะ
เกือบได้ผลงานจากไอ้นี่
เออ กัดโดนท้องแล้วทุ้งทุ้งเหยื่อ โอ้โหตัวสวยด้วยนะ
ยังแหย่งแหย่งอะนะ
อืม คอช้าๆหม่งเลยมันจิบอยู่ตรงนี้ทีนึงไงพี่
อ๋อมันจิบก่อน
มันจิบตรงนี้แล้วตีใส่ไม่เอานะผมก็เลยขยับทางนู้น พี่ใส่สายพี่เลย
ทีสี่
อืม งัดออกมาจาก กอไผ่ได้เลยสบาย นั่นไงมันตรงนี้เฮ้ย
เล็กอะ
<laughs>
ตัวมันยาวปะวะ
เออว่ะ เฮ้ย รออยู่มันยังรออยู่ มาแล้วมันต้องมี
ไซส์เดียวกันเลย เผินเล็กกว่าอีก
นี่นี่เหลี่ยม ซุ้มนี่ น่าตี ให้พี่ ตีนะ
เอาเลย เรือมันจะหมุนไปหมุนมาพี่จะ ตียากหน่อย
อ๋อ
control ยาก
ใช่พี่พี่ control ด้วย เฮ้ยผู้ใหญ่ ฮิตแค่ ไม่ได้มองหันไปมองข้างหลัง
ถ่ายไหมถ่ายไหม พี่ไม่ได้คลิปด้วยนะ
เจ๊ ผมวัดด้วยนะ วัดไม่อยู่เงี้ย มือน่าจะแหกอีกรอบปะวะ
โอ้โห ตัว
เฮ้ย
เชียตีไม่กี่ไม้เองนะ
นี่ เออ พี่ออกมากัดอย่างนี้เลยอ่ะสวยสวยนะในในซุ้มพี่ต้องโดนเชื่อผมดิ
ไซส์สามไซส์สี่เลยนะ
สายสามสายสี่จริงตัวนี้เกี้ย
เออ
เฮ้ หันไปมองพี่เขา ใส่ซุ้มต้องโดน สองตัวครับ มันออกมากัดข้างนอกเลยนะ
โคตรดุอ่ะ แต่บัตเบดมันเรียกอยู่แล้ว
ครับ เรียกจากข้างในออกมาใช่ไหม
อืม มันเรียกใช่มันออกมาจากข้างในนี่แหละ
เอา ขยัน <laughs> แม่เทพเหลือเกิน เฮ้ <laughs> เกือบรอแล้ว ออกมากัดข้างนอกไงเราก็ไม่คิดว่ามันจะกัดแล้วไงเราก็หันไปทางอื่นละ
ตัวใหญ่เลยนะชาย
ใหญ่พี่
น่าจะใหญ่สุดที่เจอวันนี้แล้วอ่ะ
ใช่ วัดแล้วนะวัดไม่อยู่
แต่เดี๋ยวพี่ไปหมุนเรือมาใหม่
อุ้ยเชี่ยตกใจนึกว่ากัด
มาว่ะ โอ้โหจังหวะ
ไม่ได้มองอีกแล้ว
พอดีเลย
ไม่ได้มองอีกด้วย
ไม่เห็นช็อตใจก็เหม่ออ่ะ
เมื่อมองไปทางโน้นนั่งกัดเฉยใหญ่ด้วย
เอาเว้ย ครั้งแรกของวัน
<laughs>
ใหญ่ด้วยไทย
เออนึกว่าโดนแล้วที่ผมจะวัดเมื่อกี้
ที่เหมือนมันเริ่มกัดแล้ววะ
ฮะ
ตูมแรกของวันน่ะ
เออตรงแรกของวันจะมืดอยู่แล้ว
ทำให้รู้ว่ามี
อืมใหญ่ด้วยนะอะไรเงี้ย
สามสี่โลได้
เออ นึกว่าโดนแล้ว เอาอีกแล้วไอ้เหยื่อตัวเนี้ยเมื่อวานก็ตอนประมาณ <laughs> เห็นเหลี่ยมมันน่าโดนนะ
ใช่ แต่จังหวะพี่กดแล้วมันเบิ้ลพอดีไง
อ๋อ
กดตึ๊บแล้วก็ตึ๊บกัดไปอีกที แล้วก็กัดพอดีมันเลยหัก
<laughs> อะไรผมผมถ่ายไปอยู่ ได้ช็อต ได้ช็อตกัดวันนี้
อยากได้ช็อตกัด
<laughs> เออ
ได้ตัวขึ้นมาเลยด้วย
โอ้โหก็อย่างช้ากัดไม่โดนนี่วะ มันมาจากใต้น้ำอ่ะ
สตาร์ทเรือผ่านไปเลยดีกว่า
ไป
เรือมันใหญ่ไม่เหมาะ
เฮ้ยอยู่ไหม
ไม่อยู่ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตามตามเฮ้ย
ตามอยู่เลย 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 ไอ้ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
อืม
เฮ้ยมันกินเย็นจริงเว้ย
คนละตูม อะไรวะเนี่ย
มันโดนเหยื่อไปแล้วนะเมื่อกี้
แต่วัดไม่อยู่วัดไม่ถนัดเหรอ
ใช่วัดไม่ถนัดก็ไม่คิดว่ามันจะกินนี่แหละ
โหใหญ่ด้วยตามมาดูดเหยื่ออยู่เลย
ใหญ่ใหญ่